เจอพี่เกลลี่กับน้องมีตังกับมีสุขแล้ว ไหนตัวไหนมีตังคะ
ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้มีตังเหรอคะ
ว้า
อุ้ย
ว
อันนี้มีสุขค่ะ ดูหน้าหาดีไซน์ดูมีสุข น้องง่วงนอนนะเปล่าเนี่ยดูดิ มีสุขหลับแล้วดีไซน์
ดีไซน์ทีวี สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปไหนกันคะดีไซน์
ไปบ้านพี่เกลลี่
ใช่แล้วเพราะว่าพี่เกลลี่มีหมามาอีกสองตัวใช่ไหมคะ น้องอะไรกับน้องอะไรนะคะ
ชื่อ ชื่อมีตังมีสุข
ใช่แล้ววันนี้นะคะ แม่กุ้งก็เลยจะพาดีไซน์ไปบุกบ้านพี่เกลลี่นะคะ ทุกคนจะไปเล่นกับน้องหมาตัวใหม่ทั้งสองตัวใช่ไหมคะ
ใช่
ไปดีไซน์ตื่นเต้นมากเลยใช่ไหมเพราะว่าน้องน่ารักมากใช่ไหมคะตอน
เป็นพันปอเมริเดีย
ใช่ ตอนแรกเรากะว่าจะพาสายไหมไปด้วย แต่ว่าสายไหมน่าจะซนอะเดี๋ยวกลัวน้องจะกลัวแล้วจะตกใจก็เลยยังไม่เอาไปดีกว่าเนาะเพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกอยู่ไงไปเดี๋ยวไปดูความน่ารักของน้องมีตังกับมีสุขกันนะคะ ทุกคนแล้วเดี๋ยวแม่กุ้งจะพาไปตามติดชีวิตดีไซน์กับเกลลี่ด้วยนะ วันนี้จะอยู่ด้วยกันนานถึงห้าชั่วโมงเลยนะคะ ทุกคนจะทำอะไรจะเล่นอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยไป
ไปกันเลย
ไปเจอกันที่บ้านพี่เกลลี่เลยค่ะ นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงบ้านพี่เกลลี่แล้วนะคะ พี่เกลลี่น่าจะยังไม่รู้เนาะดีไซน์ว่าเรามาถึงแล้วเนาะไปเดี๋ยวเราไปเจอพี่เกลลี่กันเลยค่ะ
ไปกันเล ย
นี่นะคะ ตอนนี้เราก็มาเจอพี่เกลลี่กับน้องมีตังกับมีสุขแล้ว ไหนตัวไหนมีตังคะ
ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้มีตังเหรอคะ
ว้า
อุ้ย
ไม่ไม่พูดหนูจะบอกให้นะเขาขาไม่แข็งแรงนะ เขายังไม่ค่อยมีกระดูกเลยนะ
<laughs> ไม่เป็นไร
มันตกลงมาเอง
ตกนิดเดียวตกนิดนึง
ดูสิ
อืม น้องเจ็บตรงไหนไหมลูกนี่น้องมีตังนะทุกคนจมูกสีดำนะคะ ทุกคนเป็นตัวเมียทั้งคู่ใช่ไหมคะพี่ อันนี้จมูกสีชมพูน้องมีสุขโอ้ น้องดิ้นไงใช่ไหมพอน้องดิ้นนะน้องก็จะตกไงลูก ไหน
แต่ตัวนี้หนูไม่อยากให้เขาตกเยอะเพราะว่าเขายังตัวอ่อนอยู่เขายังไม่เหมือนตัวนี้ไง
เออ คน อ๋อ
เพราะว่าตัวนี้เขาเป็นพี่
อ๋อ ไหนมีตั
เป็นอะไรนะเป็นพี่
ง มีตั
ฝาแฝดแบบพี่น้อง
ง นุ่นมีสุขขึ้นไปนู่นแล้วค่ะน่ารักจังเลย
เออ
<laughs> ดีไซน์ชอบตัวไหนคะ
ชอบมิจัง
ชอบมีตังเหรอคะอ่ะมีมี่ไหมคะ <laughs> มีมี่มาแล้วค่ะทุกคนมีมี่เห็นน้อง <laughs> อุ้ยอุ้ย อุ้ยมีรุด <laughs> มีรุด โอเค อ๋อ นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เล่นในบ้านกันเสร็จแล้วนะ ดีไซน์กับพี่เกลลี่ก็ออกมาเล่นหน้าบ้านกับเพื่อนนะคะ นี่เล่น A E I O U กันอยู่นะ เฮ้ย
เย้ถึงแล้ว
ผ่านแล้ว ใครเป็นใครเป็น
พอตเตอร์
เป็นอีกแล้วเหรอคะ
เพราะว่าพอตเตอร์เพราะว่าเราสองคนเข้าซื้อสายบาท
อ๋อ อ่าเล่น A I O U เสร็จเดี๋ยวจะเล่นอะไรต่อคะ ลูกแก้วเหรอคะ โอ้โห นี่นะคะทุกคน
มาลูก
เดี๋ยวเล่น A E I เสร็จแล้วเขาจะเล่นลูกแก้วกันต่อนะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
A E I O U A E I O U
<laughs> ดูท่าวิ่ง ดูท่าวิ่ง
A E I O U A E I O U
อ๋อ แกล้ง แกล้ง แกล้งไม่เข้าเส้นชัยสักที
ถึงแล้ว
<laughs> สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องมีสุขค่ะ สวัสดีค่ะ หนูมีตังเหรอคะ อันนี้มีสุขค่ะ ดูหน้าหาดีไซน์ดูมีสุข น้องง่วงนอนนะเปล่าเนี่ย ดูสิ มีสุขหลับแล้วดีไซน์ หลับ หลับคามือเลยอะ
ว้าย มีแฟนมันจะโต
ดูหลับคามือ มีสุขหลับคามือแม่เลยนะทุกคน นี่นะคะทุกคนเมื่อกี้ก็เล่นในบ้านกันนะคะ ตอนนี้ออกมาเล่นนอกบ้านแล้วนะคะ นี่เนื่องจากว่าวันนี้ฟ้าครึ้มฟ้ามืดเหมือนฝนจะตกนะ แล้วก็ก่อนหน้าเนี้ยฟ้าร้องเสียงดังนะคะ ทุกคนแม่กุ้งก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูเนาะตอนแรกคิดว่าฝนจะตกเนาะฟ้าร้องโคมคามโคมคามเสียงดังมากเลยใช่ไหมคะแต่โชคดีนะฝนไม่ตกนะคะ ทุกคนก็เลยได้ออกมาเล่นหน้าบ้านกันนะนี่เอาน้องมีตังกับมีสุขออกมาด้วยธันวาตามมาแล้ว
ออกมาดู
<laughs> นู่นแม่เกดตามมาแล้วนะคะ ทุกคนแม่เกดพามีมี่ออกมาอึนะ อะไรนะลูก มี่มาเหรอครับอ๋อมี่มามี่มา นี่นะคะทุกคนตอนนี้ดีไซน์ก็กำลังถ่ายคลิปกับพี่เกลลี่ลงช่องพี่เกลลี่อยู่นะคะ ทุกคนนี้ถ่ายกับน้องมีตังมีสุขด้วยนะ ไปดูคลิปเต็มได้ที่ช่องพี่เกลลี่นะคะ ทุกคน นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เล่นเสร็จแล้วตอนนี้เราก็มากินหมูกระทะกัน โอ้โหดีไซน์ นี่ นี่นะคะ เจ้ามือเรา <laughs> แอบถ่ายแอบถ่ายแม่กี้อันนี้ของดีไซน์นะคะทุกคนดีไซน์จะกินสามชั้นกินเห็ดแล้วก็ผักนิดหน่อยดีไซน์จ๋าได้แล้วค่ะนี่นะคะทุกคนวันนี้แม่กุ้งก็พามาตามติดชีวิตดีไซน์กับพี่เกลลี่นะคะทุกคนพี่เกลลี่อยู่ในบ้านนะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไปพร้อมกับหมูกระทะนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ